ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 11 กันยายน 2568 blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่กรุงเทพเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของคูเซ่ 911 SX สีเงินเงาลาย kimber นะครับ นี่นะฮะประกับพลาสติกรังผึ้งสีดำฝั่งนี้ยิงเลเซอร์ลงลึกนะครับ ราคาณปัจจุบันตัวคูเซ่ 9,500 บาทนะครับ นี่นะ แถมกระสุน 10 นัด ถ้าเป็นอักซ่า 9,900 แล้วนะครับ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ จุกตัวนี้อย่าไปไขออกนะ ถ้าเอาออกปืนจะไม่สลัดปลอก กระสุนเขาเป็นแบบนี้ครับ ยิงแล้วมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ระบบ safe จะเข้าได้ตรงง้างนกก่อนนะปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็ใช้ได้จริงครับ ไม่กำให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะ blank gun คูเซ่ที่ร้านก็มีอยู่หลายสีหลายลายนะครับ ชอบก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับผม ยิงทดสอบครับ โอเค นัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับที่ร้านมีอยู่หลายรุ่นนะ มีหลายทรงอ่ะ ทั้ง 1911 เบเรตต้าอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ